ไปไหนกัน
ไปเอาแกลบ ไปเอาแกลบที่โรงสีแถวนี้นะ ถูกกว่าซื้อที่กรุงเทพเยอะค่ะ จะเอาแกลบไปเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงไก่เราเอาแกลบรองใช่ไหมแล้วพอไก่มันอื้ออื้อออกมาเราก็ไปโกยออกมาแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยได้ด้วย
อืม
เขาบอกว่าปุ๋ยขี้ไก่นี่ดี มีแร่ธาตุทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต
อืม
แต่กำลังคิดอยู่ว่าโกยออกมาน่าจะมีแต่ข้าวไก่มากกว่าขี้ไก่เพราะว่าคุณนายปลูกเขาถมให้ตลอดเลยนะ
ไม่มีเข้าไป โกยขึ้นแม่มันเลย
ไม่พอไปเอานู่นจะได้เอาลงง่ายๆไง
ง่ายเหมือนกันไปจอดเดี๋ยวลงหมดแหละ
จะบ้าไงมันต้องค่อยๆเปลี่ยนมันไม่ใช่อันนี้
ลงเองด้วย
ไม่ได้เป็นรางใหญ่
เออมันไม่ได้เป็นล้าวแบบบ้านเรานะ คนช่วยคนแก็บ จะกินน้ำยาล้างรถซะแล้ว รู้สึกอื่นๆไม่ใช่เวลาตื่น ตีสองสี่สิบ ปลุกพี่ไม่ใช่ปลุกหนู
ไอ้บอกวิ่งไปวิ่งมาอยู่นั่นแหละสองห้อง เรียกใครก็ได้สักคน
เอ้ยมันอยู่ข้างล่าง แล้วเมื่อคืนอ่ะที่ตามหามันอ่ะพี่นัทเรียกแล้วนะมันไม่ร้องอีว่าน่ะ พอเราขับรถเข้าบ้านไปอีเห็นอีว่าก็เอาไปหาบ้านไม่ใหญ่พอฉายขึ้นไปตรงนอกกระชาน เห็นตาสะท้อนแสงแวบๆเออแล้วมันเงียบกริบเลย
นอนไงบอก
อืม
แอบ มันบอกชอบแอบ
อืม
มันรู้นะว่าเรียกอ่ะ ยืนแบบยืนหม้อมายืนไม่ได้นั่งอ่ะ ยืนอยู่หลังไอ้ตรงพุ่มกลมๆมันอ่ะเออ มันรู้ว่าเราจะดึงมันยืนอยู่งั้นน่ะยืนย่อหม้อแอบพอเราเดินไปก็ทำสายหาที่ที่ไปค่อยๆเดี๋ยวเดินมาหามันก็เอาเจอแล้ว
<laughs>
พลาดแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปไหว้หลวงพ่อดำกันไม่ได้ไหว้นานแล้ว
ใช่ นั่งดำยังวะ
โอ้ก็ออกแดดตาก
ก็ลูกก็ลูกพ่อเนาะก็ต้องดำ
เออแล้วออกแดดตากแดดไม่เคยใส่หมวกใส่อะไรเลยแล้วก็บ่นว่าดำก็ไม่รู้ละใครทำตัวเอง
เฮ้
ถึงวัดแล้ว
รักปะล่ะ
จ้า เสียงอะไรเมื่อกี้ ให้ถอดรองเท้า
โอ้ร้อน
หมายถึงเข้าวัดแล้วร้อน
พื้นกระเบื้อง ร้อน
นี่ วิหารหลวงพ่อดำนะคะ สวยงาม จ้ะ ทำอะไรอะ
หน่อย
ทำไมต้องพูดหน้าตึงใส่
เดี๋ยวมันค่อยยื่น
โดนแดดเยอะเหรอจ้าแล้วต้องมาร์กหน้า
อืม
ก็แล้วไปไปบ้านก็ไม่เคยทาครีมกันแดดใส่หมวกจ้ะ
ทาครีมกันแดดแต่ไม่ใส่หมวก
เออมันเอาไม่อยู่นะจ๊ะ
มันอึดอัดอ่ะ
คือตอนนี้เขาบอกว่านรกก็เย็นกว่าเมืองไทยจ้ะ <laughs> ไหนหันเจ้าบัวน้อยมาให้ดูหน่อยสิ อุ๊ยเอ็นดู มุงมิงนะมาลี
วันนี้พาหมามันอยู่เซ็นทรัล ร้านแรกที่เข้าคือเมซอน เพราะป้าปวดหัว <laughs> ก็ยังไม่ได้กินกาแฟ จัดเค้กไปหนึ่งบราวนี่ไปหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ
ที่
เค เอฟ ซี
เดี๋ยวใจเย็นรอป้านัดก่อนป้านัดยังไม่มาเลย
ไปที่เสื้อผ้า
ตัง
เสีย
ไปที่เสื้อผ้าตังมา โทรไปบอกพ่อเป้ขอตังซื้อเสื้อผ้าหน่อย
แต่
พอโทรไปบอกปุ๊บปุ๊บไปอืด
พาสองแสบมาเดินห้างรอพี่นัทไปที่ทำงาน อะไร อะไรลูก
โอ้โห
คิดโอ้สูน่าเสียว
ลงหรือลงหรือขึ้น
หืม
ลงหรือขึ้นนะ
ลงครับ
ไหนเต้นท่าเมื่อกี้ใหม่สิ เนี่ยคืออยู่เฉยๆไม่ได้นะคะลิง <laughs> ยังไม่มาเอฟ
เออทำไมนานเนาะ
พาลิงมาเที่ยว
อ่ะ มาเที่ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ไปคนละสองชุดละมีพาไปกินพักกิน
อืม
ราเมงต่อ
กินราเมง อร่อยไหมราเมง ยังไม่ทันกินน้องไปบอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยดีมันร้อน
โอ้โห โอ้โห
น้องค่อยๆนะเขาเป่าก่อนมันร้อนมากนะ
เออ ค่อยๆก็ได้น้องปาล์มไม่ต้องรีบมาก
ตอนแรกมาถึงพาไปกินไปนั่งที่อเมซอนเพราะป้าปวดหัวแล้วก็ได้โกโก้ไปหนึ่งนมสด
อืม
เย็นแล้วก็เค้กกับบราวนี่
อืม
หนูกินบราวนี่หมดเลย
น่าแถมบราวนี่เพราะไอ้ตัวเล็กกินไม่หมด
อ๋อ ไปเป็นไร
กินกินกินอะไรตามไป
อะไรร้อน
ดีขึ้นเยอะเลยฮะ
ไม่อาย
เป็นไฟร้อน เอาจุ่มในแก้วน้ำแข็ง
อืมอืมไม่ใช่
ดูดน้ำดูดน้ำหน่อยนึงจะได้เย็น อ่า เย็นยัง โอเค โอ้ยปาล์มใจเย็นปาล์มใจเย็นค่อยกินลูก ติดคอหัวเราะก่อนนะค่อยช่วย
เป่าก่อนดีลูก ทำอะไรคะ
ทำ
แซลมอน
ปลาแซลมอนไทยกิให้หลานๆวันนี้หลานชายคนโตสอบได้ที่หนึ่งมา ที่หนึ่งจากที่หนึ่งจากท้ายหรือจากบน
ต้องมีรางวัล เอ้ยจากบนสิที่หนึ่งจากหนึ่งเลย
จากบน แต่คนนี้คนนี้เขาจะเอาที่หนึ่งเหมือนกันนะจากท้าย
อุ้ยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะงั้นต้องต้องทำต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมครับ โอเค
สัญญา
ยาเกี่ยวก้อยกับป้าปู
ห้ามงอแงห้ามโกงโอเค
เอาได้
ลงคนด้วยไม่น่าเชื่อเท่าไหร่เลย
ไอ้ติ๊งต้อง อ้าวแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้คือแซลมอนทอด
ฮะ ฮิปโป
พี่โป
น่าใช่แน่นอน
พี่โปมานั่งรอก็คือต้องนั่งทับเท้า
เนี่ยแล้วก็ดู
แล้วก็
เออคนเรา
ว้าว
น่ากินไหม
น่ากิน
ไหนซูมดิ มือตากล้องซูมหน่อยได้น่ากินป่ะ แล้วก็จะฉี่ให้มันเขาเรียกว่าเป็นปลาจี่กระทะนะคะ คล้ายๆข้าวจี่รู้จักป่ะข้าวจี่ ข้าวจี่รู้จักแมงจี่อ่ะ ลิ้นจี่ รู้จักอะไรมั้งเนี่ย
ไม่
ไม่เลยรู้จักไปไหม
ไอ้ไปซาตีรู้จักปะ
ไม่รู้จัก
อ้าวเสร็จแล้วค่ะตักข้าวน่ากินไหม
ได้กินไหมสองแสบดูดูนี่ป้านัทดูป้านัทก่อน
ดูซิดูซิ หอมไหมหอมไหม กลิ่นเหมือนตดไหมป้านัทตด ตดจังน่ากินป่าวะตกลงดูแล้วน่ากินไหมคะ
น่ากินเปล่า
กินนะกิน
อ่าไหนเอาชมชมชมหน้าคนที่สอบได้ที่หนึ่งเอ๊ ทำไมเห็นสอบได้ที่หนึ่งบอกป้านัทน่ะดิป้านัทสอบตกตลอดเลย
มั่วครับ
อืม
โอ้ยตกตลอด
<laughs> ไอ้ตุ๊ดชิมยังอร่อยเปล่าฝีมือป้านัท
อร่อยครับ
อะไรติอร่อยไหม
อยาก
โอ้
อร่อยทำไม่คาดคิด
อร่อยแบบไม่คาดคิด
อูมามิ
จับหัดพับเสื้อนะคะเอาให้เรียบร้อยนะ เอาให้เรียบร้อย
อันนี้ของหนูใช่ปะ
อ่าใช่ของหนูที่ป้าลงมาให้ อ่าวางกับพื้นวางกับพื้นวางกับพื้น พับครึ่ง เก็บแขน
ไปของไปไม่รู้หัวใจอย่างงี้แบบ
ไม่อันนั้นป้าลงมาให้หนูไงเมื่อวานน่ะ
อ๋อไอตัวนั้น
พับครึ่งเออเอาไปซอง ชุดใหม่ชอบไหม
ชอบ
อืมคนใช้ชุดเก่า
แล้วทำไมใส่ชุดเก่าเดี๋ยวชุดใหม่เก็บไว้ไปเที่ยว
ใช่
ใช่เลย
ไอ้บ้าเฮ้อ <laughs> แล้วทำไมน้องไม่ผัดแป้งอะ
ไป
ผัดไหมน่ะ โอ้โห
งอนี่มีรอยแป้งนิด
โอ้โหไอตัวนี้ผัดแล้วทอดได้เลย
แป้งทอดกรอบ
มา
อ่ะ
เข้าเตาเลย
ไม่
บอลให้ใส่เบอร์ห้านะ เพราะบ้าเห่อะมากเลยทั้งเสื้อทั้งเกงใหม่ซื้อเมื่อวาน
รองเท้าด้วย
รองเท้าด้วยเออ
รองเท้าใส่ตั้งแต่ซื้อเลยตั้งแต่ในร้านเลย
อันนี้น้องว่าซื้ออะไร ไหนบอกสิบอกสิซื้ออะไรให้ใคร
มาซื้ออะไรนะ
อาซื้อรองเท้า
รองเท้าใคร
พ่อปู่
รองเท้าพ่อปู่
รองเท้าผู้ปู ไปเราไปเข้าห้องน้ำกันมาไปมาห้องน้ำอยู่ตรงโน้น ไปห้องน้ำมา ใต้ห้องน้ำลูกผู้ชาย ผู้หญิงคือป้ายห้องน้ำ เอาไปต้องเข้าของผู้ชายผู้หญิง อ้าวไม่เข้าผู้หญิงเหรอ ป้าปู ป้าปูมาทำอะไร
มาซื้อโทรศัพท์
อืม ให้คนนู้นเหรอ
เปล่าของพี่ปาล์ม
ของพี่ปาล์มเพราะว่าพี่ปาล์มสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหม่
ใช
นานาป้าป้า ลุงป้านาอา
มีใครบ้างนะ ที่ยายยายอ้อยยายเลิง แม่มัน ยายนกด้วยเปล่าไม่รู้แล้วก็มีหนู
อืม
แล้วก็ย่าย่า โอ้เจ็ดคนอะ
ยาย่า เจ็ดคนเอาพ่อเป้ไปไหนเมื่อกี้น้องบอกพ่อเป้
เออพ่อเป้ด้วยแปดก็พ่อกับแม่คนอันนี้เดียวกันไงกระเป๋าเดียวกัน
อ๋อนั่นแหละ
ลูกค้าสแกนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้านหน้า
นั่นหน้าค่ะ แล้วคนนี้ถ้าจะได้ต้องทำอะไรนะ
ล้างหลอกไปได้ที่หนึ่ง
น้องต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
นี่ทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
อื
<laughs> ไม่รู้เราก็ต้องลองดูเนาะ
ม
อันนั้นนกกระยางหรือเปล่า
หลานอาบน้ำให้
อยู่ที่ไหนอะไรแบบเอาผม
ได้อยู่ในห้องเปล่า <laughs> ไม่เหมือนไก่เลยเหมือนนกกระยาง โอ้โหแฟบ แล้วอาบน้ำทำไมอ่ะ
โอ้ยดีใจไหม ป้าปูไม่ได้ให้คนเดียวนะ
หลายคนเลย
หลายคนหารกัน
หารกัน
ไหนดูซิได้อะไร ได้ telephone
เล่นเหรอ
โฟนเคเรต
อืมนู่นอะไรอ่ะไปดูไปดูข้างในสิ
ไปดูข้างในไปไปดูข้างใน ติดฟิล์มใส่เอาเอาลิงกัง ลิงกัง
วันนี้มาโยนโบลิ่ง
และท่านมีสิทธิ์ที่จะสไลด์เลือกด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น
ดูหน้าพี่น้อง
ทำยังไงก็ได้อย่าโยนลงท่อซ้ายลงท่อขวาแค่นั้นเองนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆของการเล่นกีฬาโบว์ลิ่งการกุศลนะครับ กติกาง่ายๆของการโยนโบว์ลิ่งนะครับ ก่อนขึ้นโยน
เอ่อเบสิกกีฬาอื่นอย่าให้เล่นนะคะ เล่นวอลเลย์ดีที่สุดแล้ว กีฬาอื่นไม่รอด อาหารเม็ดเล็กนะคะ แล้วมันติดอยู่ตรง อะไรตรงช่องมันก็ดูดกันใหญ่เลย ทำอะไรคะ
ทำระบบรดน้ำอัตโนมัติให้คุณนาย
<laughs>
ต้นไม้คุณนายตาย
ก็เผื่อไม่อยู่หลายวันไง เราจะได้ ไม่ต้องเป็นห่วงดูดิ แต่อันนี้ก็ลดแต่มันก็เหี่ยวอยู่ดีอ่ะ
ถ้าลดเยอะไปรากมันก็เน่าต้นไม้
อืม ตอนนี้เหลือ
ไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ไม่ดี
อะไร
ต้นน่ะ
ใช่ อยู่ๆมันก็เขียว แล้วอยู่ๆมันก็เหี่ยว ก็เลยไม่รู้จะเอาใจมันยังไงอ่ะ
เอาใจมัน
ตอนนี้ เดินสายใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ติดเครื่องแล้ว และกำลังจะทำสายเล็กต่อแต่ละกระถาง นี่อ่ะ สายใหญ่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไล่ตาม อันนี้มา นู่น องุ่นสามต้น แต่องุ่นไม่ค่อยแตกเลยเอา ต้นนี้แตกเยอะสุด เดี๋ยวมีสายรดน้ำรดบ่อยๆมันน่าจะดีขึ้น ทำไม ทำอะไร
อันนี้ใครเปิด
ฮะ
อ่ะหรือว่าใครเปิด
พี่
ทำไมรู้
มีรอยแป้งติด
คือทุกอย่างที่เลอะต้องนัทยาเหรอใช่ ยอมรับ เอาของออกมาเก็บไหม
ไม่เก็บ
แต่วันนี้เก็บนะ
จ้า
อยากกินไหมคะ มีทอดให้หลานๆกิน เฟรนช์ฟรายเห็ด
เห็ดทอดบายนัทยา
หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเฟรนช์ฟรายเห็ดนะคะ ก็ใช้เวลาทำประมาณสิบแปดชั่วโมงกว่าจะเสร็จ เพราะมันต้องทอดจนแห้ง หมายถึงท้องคนจะกินนะแห้งไส้แห้งแล้วแห้งอีกนะคะ ไส้กิ่วกันเลยทีเดียว เอากระทะนี้จะสุกแล้วมารีบรีบไปเอาไปเอาไปเอาอะไรนะเห็ดมาเพิ่ม
โอเค
เอากินกันเงียบเลยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้อะไร
อร่อยคืออร่อยค่ะ
อันไหนอันไหนอร่อยสุด
เนี่ย
อันนี้คือ เห็ดทอดนะ นานๆปะนะจะทำทีเพราะมันใช้เวลานานขี้เกียจ แล้วอันนี้อะไรลูกชิ้นลูกชิ้นผัดน้ำมันหอย น้องปาล์มรีวิวน้ำน้ำน้ำซอสสุดเด็ดปะนะหน่อยอร่อยปะ สรุปอร่อยใช่ไหม อ่าโอเค น้องปาล์มกินแปลว่าผ่าน ผ่านค่ะ
มายองเนสกับ
เอาป้าปูป้าปูไม่มองกล้องป้าปู
กับ ซอสมะเขือเทศ มายองเนสกับซอสมะเขือเทศ
ใช่ แต่มันต้องมีส่วนผสมในอัตราส่วนที่ถูกต้องมันถึงจะอร่อย
น้องจิ้มแล้วน้องก็ใส่ปากเลยก็ได้ไม่ต้องวางบนช้อนหรอกลูกชิ้นมันหยดยาวเลยช้อน
อืมน่าสิดูอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ล่ะ ดูทอรี่ก่อนเถิด
เราเรียกเฝ้ามา
ทอรี่ ทอรี่มานี่มา